วันนี้ครับจะมาชวนทุกท่านชิมขนมมันม่วงนึ่งคลุกมะพร้าวขูด เป็นขนมที่ทำง่ายมากๆครับ ใครๆก็สามารถทำได้ทำออกมาก็จะหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยครับผม สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้ครับผมจะมาชวนทุกท่านทำขนมมันม่วงนึ่งคลุกมะพร้าวนะครับผมเป็นขนมที่อร่อยมากๆเลยครับ ส่วนประกอบนะครับที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีมันนะครับ ก็เป็นมันม่วงนะครับผม แล้วก็มะพร้าวครับ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายขาว แล้วก็กะทิกล่องนะครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็มาปอกมันม่วงของเรากันก่อนเลยครับ ใช้มีดปอกผลไม้นี่แหละครับผมสะดวกดีนะครับ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำมันม่วงของเรามาล้างน้ำทำความสะอาดก่อนครับเผื่อมียางติดนะครับผม ต่อไปครับเราก็จะนำมันม่วงของเรานะครับ มาขูดเป็นเส้นๆนะครับ ใช้เล็บแมวขูดก็ได้นะครับผมขูดเป็นเส้นๆคล้ายๆกับเส้นมะละกอที่เราจะนำไปตำส้มตำนะครับผมประมาณนั้นนะครับ เสร็จแล้วออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นเส้นๆนะครับ ต่อไปครับเราก็จะใส่กะทินะครับ วันนี้ใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูปนะครับผมประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปที่มันเลยครับ คราวนี้ครับก็จะมาใส่แป้งนะครับ อันนี้เป็นแป้งมันสำปะหลังนะครับผมแป้งมันสำปะหลังใช้ประมาณ เก้า ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปผสมได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นแป้งข้าวเจ้าครับประมาณ สอง ช้อนโต๊ะครับ เกลือป่นนะครับเล็กน้อย ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับผมชอบหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่ความชอบนะครับ วันนี้ผมใส่น้ำตาลทรายขาวประมาณ สิบสอง ช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ น้ำเปล่าผมไม่ได้ใส่นะครับใส่แค่กะทิกล่องหนึ่งกล่องกล่องเล็กนะครับผมก็จะเหลวกำลังพอดีนะครับแต่ถ้าใครทำแล้ว ออกมาแห้งเกินไปนะครับก็สามารถใส่น้ำเปล่าเพิ่มเติมได้เล็กน้อยนะครับ ต่อไปครับเราก็จะมาต้มน้ำในซึ้งนะครับเตรียมที่จะนึ่งขนมกันครับ นำถาดขนมนะครับมานึ่งให้ร้อนก่อนนะครับเวลาขนมสุกจะได้ไม่ติดนะครับ ครับนึ่งสักพักนะครับถาดของเราก็เริ่มร้อนแล้วครับ จากนั้นเราก็นำขนมมันม่วงของเราลงนึ่งได้เลยครับ เกลี่ยให้ทั่วถาดเสมอกันนะครับหน้าขนมเวลานึ่งออกมาก็จะได้เสมอกันสวยงามครับ เกลี่ยเสมอกันแล้วครับเราก็ปิดฝาซึ้งนึ่งนะครับ ในระหว่างที่เรารอนึ่งขนมสุกนะครับเราก็มาเตรียมขูดมะพร้าวเอาไว้ก่อนนะครับ มะพร้าวนี่จะใช้เป็นมะพร้าวธรรมดาก็ได้หรือจะใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมก็ดีนะครับผม สามสิบนาทีผ่านไปครับมาดูขนมมันม่วงของเรานะครับตอนนี้นะครับสีของขนมของเราก็ออกเป็นสีทับทิมแดงสวยเลยนะครับผมแต่ยังไม่สุกนะครับเดี๋ยวเรานึ่งต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาละครับห้าสิบนาทีผ่านไปก็คิดว่าขนมของเราน่าจะสุกสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวลองจิ้มดูสักหน่อยนะครับว่าสุกหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับจิ้มออกมาแล้วไม่มีแป้งติดนะครับมีน้ำก็แสดงว่า สุก สมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปก็จะโรยด้วยมะพร้าวขูดสักหน่อยนะครับผมโรยหน้าให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมขอนึ่งมะพร้าวสักสองนาทีนะครับให้สุกสักหน่อย เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะไปตัดขนมเป็นชิ้นๆทานกันเลยครับมะพร้าวขูดที่เหลือนะครับเมื่อสักครู่ผมใส่ไม่หมดนะครับก็นำมานึ่งสักหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้บูดนะครับครับก็เสร็จแล้วนะครับผมขนมมันม่วงนึ่งคลุกมะพร้าวนะครับหน้าตาก็น่าทานมากๆเลยนะครับผมสีสวยมากๆครับเดี๋ยวลองทานสักหน่อยนะครับอร่อยมากๆครับผมหวานมันกำลังพอดีครับอืมเยี่ยมเลยครับก็ลองไปทำทานที่บ้านนะครับผมเป็นขนมที่ง่ายๆนะครับใครๆก็สามารถทำได้นะครับผมขนมมันม่วงนึ่งคลุกมะพร้าวนะครับผมสูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยนะครับไม่หวงสูตรกันครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านนอกคนบ้านครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ